พี่น้องคะ ถ้าฮักศิลปิน อย่าสิดึง อย่าสิกระซากเพิ่นเถาะ เพิ่นสิหัวคะมำตกลงเวทีเด้
อีกแล้วแม่นบ่สาวคำพลอย
แม่นค่ะ ล่าสุดได้ไปเห็นในแอปดำแอปหนึ่ง
ค่ะ
เพิ่นถ่ายคลิปลง เพิ่นก็ไปเบิ่งหั้นแหละค่ะ
ค่ะ
เพิ่นถ่ายคลิปลง แล้วเอาลงในแอปดำ แล้วคือแฟนคลับอย่างเฮาเนาะ ก็เข้าเบิ่งเลื่อนอยู่ซุมื้อเนาะ
ค่ะ
ก็ได้ไปพ้อ ได้ไปเจอ ได้ไปเห็นบอสนก คือเห็นยายอันหนึ่ง เอ้า ยายสิทธิ์
ค่ะ
ก็มา
ยายสิทธิ์บ่
โอ้ย
<laughs> ข้อยตกใจ
เห็นยายอันหนึ่ง
โอ้ย สาว
เห็นยายอันหนึ่งค่ะ ยายสิทธิ์ใส่เสื้อแดงๆ
จ้า ค่ะ
ย่างก็ย่าง แล้วมุดไปไหนยังงงอยู่ว่ามุดเข้าไปในอัน
ในกรงเหล็ก โอ้ ไม่ใช่กรงเหล็ก อันเหล็กกั้น เหล็กกั้น
เหล็กกั้นได้จังใด เข้าไปอยู่ข้างหน้าเลยนะคะ ก็สิให้ทิปให้หยังแหละ บอสนกเพิ่นก็ถ่ายรูปนำซุคน
ค่ะ
จับมือนำซุคน
ค่ะ
ค่ะ แล้วคือบอสนกไม่ได้มีแบบ เขาเอิ้นหยังล่ะ คนมาคอยอยู่ข้างหลัง มาคอยดึงคอยอันนั้นนะ
บ่มีการ์ด เพิ่นก็ดูแล เพราะว่าเพิ่นก็เป็น พูดถึงบอสนกพงศกร
ค่ะ
ค่ะ เพิ่นก็ผ่านเวทีมาโดน
ค่ะ
ขนาดระดับบอส ระดับบ่พอนี่ก็ยังโดน คลิปที่แล้ว คลิปที่ผ่านมา เฮาก็ได้ทำคลิปไปแล้วเกี่ยวกับน้องอาอายโดนดึงคือกันเนาะ สาวคำพลอย
โดนหยิก
โดนหยิก โดนสารพัด อันนี้ค่ะพี่น้องคะ ขนาดเป็นพ่อระดับบิ๊กบอส แล้วก็ผ่านเวทีมา แต่ว่าจักปีต่อจักปีแล้ว
ค่ะ
ก็ยังโดนดึงค่ะพี่น้องคะ ผู้หญิงซ้ำได้เอา ก็ยังเสียหลักแหม
รุ่นยาย รุ่นอันนี้ไป
ซ้ำยายสิทธิ์นี่ล่ะ ซ้ำยายสิทธิ์นี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะ
แล้วคือสปิริต คือแบบความในการโดนดึงเกือบตกแล้ว บอสนกกะนิ่งเลยเนาะ
นิ่ง ขนาดอันไออีกคนที่อยู่ข้างหลังนั่น
ค่ะ
ค่ะ เพิ่นก็ได้ เพิ่นเป็นศิลปินนำกันดอก บ่แม่นการ์ด เพิ่นก็ได้ฟ้าวไปซอยกันแหม
ค่ะ
สาวพลอยข้อยก็เห็นคลิปอยู่ นี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ ถ้าเฮาเป็น FC หรือว่าชื่นชอบศิลปิน จับไม้จับมือมันจับมาดมแน่นี่เพิ่นก็บ่แพงเด้ แต่ว่าเฮาก็อย่าถึงกับกระชากเพิ่นหรือดึงเพิ่น เพราะว่าบางเทื่อคนอยู่เทิงน่ะพี่น้อง อยู่ข้างบนเวทีนี่ เดมือลงไปข้างล่างนี่ ดึงนิดหน่อยจังซี่มันก็หัวขมำเลยเด้สาวพลอย
แม่น คือจั่งอัน ผู้หนึ่งอยู่สูง ผู้หนึ่งอยู่ต่ำเนาะแรงโน้มถ่วงบ่เขาเอิ้นน่ะ
นั่นล่ะ
แม่น เอ้ย จับหน่อยหนึ่งก็สิปลิว
นั่นล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ เหตุการณ์จังซี่ ช่วงนี้หรือตะพัดเปิดฤดูกาลมานี่ เฮาได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดข่าว เกี่ยวกับการโดนดึง โดนหยิก โดนกระชากนี่
ค่ะ
ก่อนหน้านั้น พาดไปอีกก่อนเด้อค่ะพี่น้อง เลยไปอีกถึงบิวจิต เอา เห็นบ่ เห็นไหม คุณลุงท่านนั้นน่ะ
อันนี้
ก็รุนแรง
แฮงแฮงค่ะ
แต่ว่าก็ยอมรับสปิริตของบิ๊กบอสทุกคน บ่ว่าสิน้องบิว กิจฉริยาก็สปิริตในการเป็นศิลปินแฮง แล้วก็บอสนก จนว่าบ่เห็นอาการหยังเลยของบอสนกที่แสดงอาการตอบโต้ออกมาว่า
แม่น
ข่อยบ่พอใจหรือว่าข่อยโดนกระชาก แต่ว่าจากอาการที่เพิ่นนั่นก็คือเพิ่นหัวขมำไปเลยค่ะพี่น้อง
ค่ะ ลึกๆ อาจจะคิดอยู่ แต่ว่าเพิ่นไม่ได้สื่อออกมาว่า เออ เดี๋ยวงานมันสิบ่อันนี้ไง
มันสิไปได้บ่ดี
ค่ะ นี่แหละ คำว่าบอส
น่าเห็นใจสำหรับศิลปินนะคะ ที่เพิ่น มอบความสนุก มอบความสุขให้เฮา เฮาไปเบิ่งหมอลำหมอลำ เฮาก็ไปเสพเอาความสุข ความม่วน ความซื่น
ค่ะ
จากศิลปินค่ะ จั่งใดก็อยากให้พ่อแม่พี่น้อง FC สู่คนค่ะ อยากให้เซฟศิลปินสู่ผู้สู่คน บ่อยากให้เกิดขึ้นกับผู้ใดจักคนแหมค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม บ่สิว่า เอ้า ผู้นี้ก็เป็นศิลปินบุคคลสาธารณะ คนรู้จักหลาย เจ้าสิมาดึงมั่วซั่วบ่ได้เด้ เพิ่นก็คนคือกันเนาะ เฮาก็คนคือกัน
แต่ว่าบางเทื่อถ้าเฮาบ่ให้จับ บ่ให้จับมือเป็นอีก ออกมาอีกแบบหนึ่งเด้สาวพลอย
แม่นค่ะ
เป็นศิลปินจั่งใดอะ อยากจับมือหน้าเวทีก็บ่ให้จับ จั่งซี้แหล้วค่ะ ฮ้อนให้จับแล้ว ก็ผู้ดีก็มีเด้อค่ะ ผู้ที่เพิ่นจับด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนนั่นก็หลาย
ค่ะ
แต่ว่าเฮาก็ไปเว้าถึงเฉพาะผู้ที่กระชากดอกค่ะ บ่ได้ไปรวมหมดนะคะ ให้แยกแยะนะคะ นี่ล่ะค่ะ ก็น่าเห็นใจเพิ่นแหม ที่มาเว้าอยู่เย็นนี่แหม
แม่น ก็แต่ว่าเสียงวิหคปีนี้ก็ปังเนาะ ปังอีหลี คนมาเบิ่งเต็ม
ปีนี้สาวพลอยเอ้ย
ค่ะ
ข้อยเห็นคอมเมนต์เนาะ แต่ละคอมเมนต์ข้อยชื่นใจขนาดเลย บางคนว่าสำหรับเสียงวิหคฤดูกาลปีที่ 4 บ่ได้เอาไปเปรียบเทียบกับคณะอื่น
ค่ะ
คอมเมนต์นั่นนะ เอาเปรียบเทียบระหว่างเสียงวิหคปีที่ 3 กับปีที่ 4 ใส่กัน ปีนี้ 100 ให้ล้านว่าซั่น
ค่ะ
บวกบวกเลยค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับ FC คนที่เบิ่งการพัฒนาการของหมอลำเสียงวิหค ในฤดูกาลปีที่ 4 นี่ ปังแฮงสาวพลอย
แม่น สมกับพี่บอสเพิ่นทุ่มทุนหลายค่ะ
โอ้ ค่ะ ฤดูกาลนี่หมดหลายพี่น้อง รวมเบ็ดเสร็จเกือบ 20 เพราะมัน 20 บาทเด้อพี่น้อง <laughs> 20 ล้าน
นั่นติล่ะ แต่ว่ายาย
ค่ะ
ได้ยินว่าบอสนกสิมาแสดง ทำการแสดงโชว์ อยู่ที่จังหวัดเลย
บ่
วันที่เท่าไหร่ไม่รู้ อยู่ผาขาว
บ่
ค่ะ พี่น้องคะ
มันใกล้กับหมวดยายเด้
ถ้าเฮาได้ไปเนาะยายเนาะ เราจะถ่ายความน่ารัก
ผาขาวมันบ่ไกลจากเฮาเด้
ค่ะ
พี่น้อง หมวดยายศิษย์อยู่อำเภอภูเรือ แล้วก็อำเภอผาขาวนี่จังหวัดเลยนี่ก็บ่ไกลกัน หามีโอกาสได้ไปพบไปเจอน้องอ๊ะอายกับบอสนก บอสนุ สุขุสุคน พี่แพรวธิดา ผู้ใดก็ซ่าง ถ้ามีโอกาสได้ไปสิไปถ่ายความน่ารักน่ารักของพ่อลูก ค่ะ มาให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะสาวพลอย
เตรียมโตเตรียมใจไว้เลยพี่น้องคะ
ค่ะ
มาเบิ่งความน่ารัก ถ้าได้ไปเด้พี่น้องคะ คันบ่ได้ไปก็นี่แหละก็สิ
ก็สิจอบนำนี่แหละค่ะพี่น้อง
ค่ะ
เลื่อนจอบเบิ่งนำเฟซบุ๊กนำหยังไปนี่ล่ะ คือเก่านี่
มาอัปเดตความน่ารักของพ่อกับลูกเนาะ
ค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้เฮาก็มาฝากเตือนนะคะ ถึง FC นะคะ ก็อยากให้เซฟศิลปินนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเกิดขึ้นบ่อยซะเหลือเกิน บ่ว่าสิเป็นระดับบิ๊กบอส ระดับหัวหน้าก็ยังโดนนั่นแหมค่ะ ก็เลยอยากมาฝากให้พ่อแม่พี่น้อง FC สู่ผู้สู่คน ให้พากันเซฟศิลปินนะคะ
ค่ะ
ค่ะ สาวพลอยจะมีหยังฝากบ่
ก็อยากฝากแค่ว่าให้แบบทางวงเสียงวิหคคือ ปังๆ กว่าเก่า ไปไสก็เดินทางไปไสก็ราบรื่น ปลอดภัยทุกเส้นทาง
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือจั่งพาลูกไปเล่นไสบุ บอสนก ไปเล่นไอ้ของเล่น ไปเล่นหยังนี่แหละ ไปเบิ่งหนัง
บ่ คือเพิ่นใช้ชีวิตแบบอยู่กับลูกสาวเพิ่นแบบมีความสุขแฮงช่วงนี้ สำหรับน้องอาอายก็เป็นบุญวาสนาของหมอลำเสียงวิหคเนาะ ที่เพิ่นได้ร่วมบุญกันมาให้ว่าซั่นซะ คือน้องอาอายเป็นอีกคนหนึ่งที่เขามาเพิ่มเติม ทำให้บ้านเสียงวิหคมีแต่รอยยิ้ม มีแต่ความสุข สาวพลอย
แม่น สังเกตมาเบิ่งแล้ว
ค่ะ
ไม่ว่าจะบ้านเสียงวิหคอย่างเดียวนะ
ค่ะ
บ้านแฟนคลับทุกหลัง
ค่ะ
มีสีสัน มีรอยยิ้ม แต่ละกลุ่มแต่ละโพสต์ก็คือ ไผได้เอารูปน้องลงก็คือแฟนคลับแต่ละคนแห่มาชื่นชมเลยว่า ความน่ารักของน้องคือแบบดูยังไงก็ไม่เบื่อ
ค่ะ
คือจั่งแฟนคลับเขาเว้ากันดูๆ เว้าในกลุ่ม เว้าถึงน้องนี่แหละค่ะ
ยิ่งคนไปเห็นโตจริงหรือว่าไปเห็นน้องอาอายมาแล้ว สัมผัสมาแล้ว ก็เว้าเป็นเสียงเดียวกันว่าเด็กน้อยผู้นี้ดูยังไงก็ไม่เบื่อ เพราะว่าน้องเป็นคนหลายบุคลิก หลายบุคลิกก็คือ เล่นตลก เล่นขบ เล่นฮา เล่นอีหยังได้เบิด สาวพลอยเก่งเก่งแฮงสำหรับน้องอาอาย
ค่ะ
สกุณาภรณ์นะคะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนค่ะ ซอยสนับสนุนน้องอาอาย สกุณาภรณ์ ให้เด็กน้อยตาดำๆ ผู้นี้นะคะพี่น้องคะ ที่พยายามเดินตามฝัน ขอให้น้องอาอาย สกุณาภรณ์นะคะ เดินไปถึงฝันที่ตัวเองฝันไว้นะคะ สาวพลอยฝาก
ค่ะ ก็ติดตามเสมอ ติดตามตลอด ซัพพอร์ตตลอด เบิ่งทุกคลิปอีหลีค่ะ
ค่ะ
สำหรับอาอาย
ค่ะ คือหันบ่ได้เว้าคลิปน้องอาอายแต่ละมื้อนี่บ่ได้ดอกค่ะพี่น้องคะ หาจนได้ เพราะว่าหยังขาดบ่ได้ค่ะพี่น้อง ค่ะ ฮักแฮงค่ะ คิดฮอดค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เฮาสองคนก็ฝากไว้ให้พ่อแม่พี่น้องส่ำนี้ก่อน ถ้ามีอิหยังสินำมาอัปเดตสู่พี่สู่น้องฟังใหม่ค่ะ
ค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามแหน่ค่ะ ขอแบบ ขอแฟนคลับอาอาย สกุณาภรณ์พ่อจ๋าเนาะค่ะ
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ช่องเฮาสองคนนำแหน่เด้อค่ะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
ค่ะ